โรงเรียนสตรีศึกษา โรงเรียนสตรีศึกษาก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยท่านราชบุรุษจันทร์อุตตมพรหม บนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบสาม ตารางวา เดิมชื่อ โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนสตรีร้อยเอ็ดสตรีศึกษา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น โรงเรียนสตรีศึกษาจนถึงปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนสตรีศึกษาจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการกัมพล พื้นแสน และรองผู้อำนวยการสี่ฝ่ายประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสุวัฒน์ อุทุมภา รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ รองผู้อำนวยการประวัติ สุทธิประภา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ รองผู้อำนวยการประเสริฐ ปาณีนิต รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน รองผู้อำนวยการสุวพงษ์ คามวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ ปัจจุบันโรงเรียนสตรีศึกษามีข้าราชการครู สองร้อยสี่ คน พนักงานราชการ สองคน ครูอัตราจ้าง เจ็ด คน ครูชาวต่างประเทศ ยี่สิบเจ็ด คน ลูกจ้างประจำ สิบสาม คน ลูกจ้างชั่วคราว ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน นักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีจำนวน สี่พันสี่ร้อยสาม คน ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมี สาม หลักสูตร คือ นักเรียนหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สามสิบ ห้องเรียน นักเรียนหลักสูตร English Program จำนวน หก ห้องเรียน นักเรียนหลักสูตร Gifted Program จำนวน หก ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ จำนวน สิบเก้า ห้องเรียน แผนการเรียนวิทย์สุขภาพจำนวนหนึ่งห้องเรียน แผนการเรียนวิทย์คอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งห้องเรียน แผนการเรียนอังกฤษสังคมจำนวนเก้าห้องเรียน แผนการเรียนอังกฤษคณิตจำนวนสามห้องเรียน แผนการเรียนอังกฤษจีนจำนวนสามห้องเรียน แผนการเรียนอังกฤษฝรั่งเศสจำนวนสามห้องเรียน นักเรียนหลักสูตร English Program จำนวนสี่ห้องเรียน นักเรียนหลักสูตร Gifted Program วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์จำนวนหกห้องเรียน นักเรียนหลักสูตร Gifted Program ภาษาศาสตร์ สังคมศาสตร์จำนวนสามห้องเรียน รวมเก้าสิบสองห้องเรียน โรงเรียนสตรีศึกษาได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการสำคัญคือ โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท และโครงการที่โรงเรียนจัดเป็นพิเศษเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพได้แก่ โครงการเพชรสตรีศึกษา เพื่อสนับสนุนนักเรียนที่มีผลการเรียนดีให้ได้รับทุนการศึกษาภาคเรียนละ สองพัน บาท และสอนเสริมพิเศษหลังเลิกเรียน โดยการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีศึกษา และผู้มีอุปการะคุณทั่วไป โครงการค่ายวิชาการโอลิมปิก โดยคัดเลือกนักเรียนที่มีความสนใจและมีความสามารถพิเศษในสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้ารับการคัดเลือกจากสอวน โครงการสอนเสริมพิเศษ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ต ลาส สอบรับตรงเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โครงการก่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อย ปี สตรีศึกษา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการก่อตั้งโรงเรียนสตรีศึกษาครบ หนึ่งร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนสตรีศึกษาขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด และผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยความยินดียิ่ง